กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ มือนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะ คุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นฝันเห็น ปู่ตาค่ะ ที่มาบอกคุณตาถือแล้วงวดหนึ่งเพิ่นอยากได้บ้านค่ะ มางวดนี้เพิ่นอยากได้บ้าน เพิ่นมาบอกเลยคุณตาเลี้ยงงัวค่ะสามตัวสิเป็นตัวใดกลับไปฟังเบิ่งเอาน้ำกัน กับความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะ
ครับขอให้มีโชคใหญ่ลำด้วยต่องวดเนาะ FC สวัสดีครับ ตาเลี้ยงวัวครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับผม
ตาเลี้ยง
ค่ะ
สวัสดี
วัว
ตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม FC ได้ตัวไหนก่อนครับ ตาเลี้ยงวัวงวดที่ผ่านมา
โอ้ยเพิ่นมาบอกแปดหกห้า
แปดหกห้า
ถือ ถือบ่หลายเลยบ่าวแอม
ครับผม
ถือยี่สิบบาทหนึ่งก็ยังว่า
โอ้
โอ้ยเสียใจ
ย อ่ะบ่เป็นหยังครับ
บักยางใหญ่เลยยังว่า
ทุนน้อยเนาะครับเนาะ
เพิ่น ทุนหน่อย เพิ่นมาบอกอีกแล้ว
เพิ่นมาบอกอีกแล้ว
แม่นเพิ่นมาบอกอีกแล้วตัวฝันเมื่อคืนนี่
ครับ ฝันเมื่อคืนนี้เลย
เนาะ กดว่าเพิ่นว่าถือกอยู่บ่ซื้ออยู่บ่ล่ะเลข
ครับผม
โอ้ย ตัวเลยว่าถือกนั่นล่ะถือกน้อยๆหนึ่ง
ครับ
มาซื้อน้อยแท้เราว่า
ครับผม
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า โอ้ยเฮือนพ่อใหญ่นี่ปวกจ๋อเบิดเราว่า
ครับ
ตาจะได้เฮือนเราว่า
อยากได้เรือนใหม่
เราว่าจะปูได้นี่เราว่า
ครับ ปู่ตาเนาะครับเนาะ
ปูตา
อืม ครับครับ
อยากเลยเฮือนใหม่อยากได้มันก็บ่ได้แหล้วว่ามันถือน้อยๆหนึ่ง
ครับ
ทางพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับผม
บอกไม่ที่ละตัวว่า บาดนี้เราว่าสิเฮ็ดให้อีหลีอยู่บ่ล่ะคันสิ
ครับ
เฮ็ดนั่นแหล้วเว้ยทางพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
อย่าตั๋วเลยเราว่า
ครับ
ตั๋วแล้วบ่ได้เลยบ่บอกจักเทื่อเลยเราว่า
ครับผม
เราว่าจังซี่
ครับ
เฮ้ยตั๋วบ่เป็นหรอกคันถือก็สิไปเฮ็ดมันสิเบิดหลายปานใดตัวว่า
ครับ
เอาสิบอกเราว่า
ครับผม
378เราว่าเราบอกสามตัวอีกได้
สามเจ็ดแปด ครับ
378เราว่า
สามเจ็ดแปดเด้อครับ FC ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับผม
เราว่าจังซี่ 378
สามเจ็ดแปด
ใส่ให้หนักเด้เราว่า
ใส่ให้หนักเลย
เราว่าจังซี่
ครับ
ใส่ให้หนักนี่คือว่าซื้อให้ได้หลายสิว่าจังซี่นะ
ซื้อให้หลายๆอู
ค่ะ
้
ใส่ให้หนักเด้อเราว่า
ครับ ปูตาครับ
บาดนี้
เอา
เราก็ก้อยๆกลับหลังเมื่อเลยเราบ่บ่ได้เว้าหลายเลย
ครับผม
เออในความฝันน่ะนะ
ครับ
พ่อใหญ่นี่ก็เลยว่าว่ามาคิดเบิ่งอยู่เรือน มันสิแม่นบ่คิดว่า บาดมาคิดหลายโอ้ยเราบอกกูถูกอยู่ตัวนี่เทื่อหนึ่งว่ะ
ครับ
378
378 ครับ FC
เออ บาดนี้เสด็จพะโว้พะเวกันโอ้ยพ่อใหญ่เจ้าปู่นี่มาบอกเลขกูแล้วเด้
ครับ
เออช่วงบางหันเพิ่นก็บอกวิกที่ผ่านมานะ
ครับผม
เลยซื้อนำเพิ่น20บาทวะ
อืม
กูสิซื้อเบิ่งกันนะว่า
งวดที่แล้วตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆเลย
ครับ 865 เนาะ
865
งวดนี้ 378 ครับ ประจำวันที่
เออ
1 กันยายน พศ 2568
378
ครับ แนวทางครับ FC ถ้ามักกะจัดเนาะครับเนาะบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ FC ให้ตัดเลนอยู่ในนี้บ่ครับสองตัวเพิ่นบอกตัวใดครับ
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ตัดเล่นให้ซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
ซื้อเอาเลย
เออ
ครับสองตัวบ่ได้บอกบ่ครับ
บ่บ่สองตัวบ่ได้บอก
อืม ครับ
บ่ได้บอกสองตัว
อ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
ก็ส่ำนี่แหละพ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อเลยนะ
ครับอ้าวไผสิถามหยังครับ
บัดหูเมื่อแล้วก็เลยว่าอืมกูสิทุ่มมึงคักๆเบิ่งว่า
โอ้ ครับ
เออ
ครับ
ในความคิดเจ้าของไร
ทุ่มคักๆตั่วจั่งสิมีเงินเฮ็ดไอ้บ้านให้เพิ่น
เออๆๆนั่นล่ะ เฮ็ดก็สิบ่หลายดอกบ้านเพิ่นนั่น
ศาลให้เพิ่นบ่หลายดอกครับ
บ้านเลขที่ของศาลน่ะมีบ่ครับตาเลี้ยงวัว
บ่เกิน บ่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 มี
บ่มีโอ้
บ่ บ่มี
ครับ ปกตินี่น่าจะมีบ้านเลขที่ศาลนะ
บ่บ่มีบ่มี
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่มีก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นบอกแล้ว
บ่มี ว่าอั่นอืมเพิ่นว่าเรือนเพิ่นนั่นก็ผุพังเบิดล่ะ
อืมครับๆๆบอกจ๋อเลย
พวกจอหักลงเบิดแล้วล่ะเลาว่า เออ เที่ยวนี้เพิ่นบอกไปเฮ็ดเรือนเพิ่นให้ได้คันถือ
ครับ
เออเพิ่นอยากได้บ้าน
อืม
ว่าเรือนเพิ่นพัง
ครับบ่ยากบ่ยากครับ
เพิ่นเพ พ่อใหญ่ก็ว่าบ่ยากหรอกว่าคันเพ บอกอีกจั่งซี้ล่ะว่าเลาก็บอกเลยแหล้วเว้ย
ครับ ครับ
เออรู้เมื่อขึ้นมาก็ดีใจบักอย่างใหญ่เลยจั่งว่า
เป็นจั่งใดครับความเคลื่อนไหวของผีเด็กน้อยครับ
อือฮึ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ริมมูลนั่นเพิ่นมาหาบ่ครับ
มิดเลย
มิดซีรีเลย
มิดเลย
อืม
บ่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 มีวี่แววเลย
บ่มีวี่แววครับ
ก็ฝันเห็นแต่เจ้าปู่ผู้เพิ่นเพิ่นมาบอกที่แล้วนี่ล่ะ
ครับอืม หน้าตาเลี้ยงงัวนี่ก็ติดดอนเจ้าปู่บ่ครับ
แม่น
ครับผม
ติดหลอนเจ้าปู่แต่มันก็บ่ได้หลาย
ตามที่ ครับติดดอนปู่ตาเนาะ ครับผม
ได้น้อยๆยังว่า โอ๊ยซื้อ20บาทว่าว่ามันสิบ่ออกเนาะ มันมาออกแล้วจะแม่นเสียใจคักก็ยังว่า
ค่ะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเราทุนน้อยก็เอาตามน้อยล่ะครับ ดวงเราเดี๋ยวงวดนี้ล่ะครับ
แม่นเรา แต่ว่าชุดชุดนี้ทุ่มโลด
ทุ่มโลดครับ
อืมทุ่มโลด
ครับ
อือพ่อใหญ่ก็สิทุ่มคือกันได้โสคือกันได้เดี๋ยวนี้
อ้าว ถือไว้นะครับถือไว้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ อ้าวป้าบนถามหยังครับทองมีสามดาวบาวแต้มจะพ่อถามหยังอยู่บ่ครับ
คือสิบ่มีหยังสิถามแล้วล่ะครับ
เพราะว่า เพราะว่าเลขก็ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันสั้นๆครับงวดนี้มานี่ครับ ตาเลี้ยงงัวตาเลี้ยงงัวของเราเพิ่นฝันสั้นๆเนาะครับเนาะฝันบ่ยาวครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขในแคปหน้าจอครับ ขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แคปหน้า
มาสรุปตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะ สามเจ็ดแปดค่ะ สามเจ็ดแปด เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นปูตาค่ะ ว่าปวกขึ้นบ้านค่ะ อยากได้บ้านใหม่ค่ะ เพิ่นบอกเลขคุณตาค่ะ สามเจ็ดแปด วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป่าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป่าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป่าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำด้วยรวยหิ่งหิ่งปังปัง กับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ